สวัสดีครับพี่น้องเจอเจอกันอีกแล้วนะครับเนาะ กับช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้องมื้อนี้ เพิ่งจะเลิกงานมาครับผมพี่น้อง ข้าวแรงครับผมโอ้ช่วงนี้โควิดหนักพี่น้องบ่ได้ออกต่อนกเนาะพี่น้องเนาะ กลับมา มาเช็คนกตัวนี้เบิ่งครับพี่น้อง คือนกตัวนี้บ่ผ่านนะครับ บ่ผ่านครับบ่ผ่านครับพี่น้อง บ่ผ่าน ลายงามมื้อซื่อครับแต่ว่าบ่ผ่านครับ บ่ได้เรื่องเลยดิ้นพาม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  นะครับ ปล่อยครับพี่น้องแบบนี้ปล่อยครับ ไล่ดีอยู่ เสลยของเจ้านี่เศร้าครับ ขัดไว้ตะโดนแล้วล่ะครับพี่น้อง บ่ผ่านครับ ขี่กับเม็ดน้อยๆครับผมเอาอาหารให้ก็ดิ้นว่าซั่น นะครับบ่ถืกตาพุ่นน่ะมุกแตกพี่น้อง ประมาณเดือนกว่าๆครับไป ไปอย่ามาหลอกเขาเด้อมึงไป คุณ พี่น้อง คุณน่ะ นี่ครับผม ผมตั้งหลักก่อนพี่น้องนี่อยู่ไส อืม พี่น้องไปแล้วครับ อืม ครับผม นกตัวใหญ่ครับผมนกนี่นกตัวใหญ่พี่น้อง ครับ เอาเป็นอิสระไป ไปแพร่พันธุ์สืบพันธุ์ต่อไปครับพี่น้องข้าวแรงนี่แหละให้มันหาหม่องนอนในงานบ่มีหม่องนอนก็ให้มันเล่นอยู่แถวนี้ครับ แล้วค่อยมากินอาหารอยู่นำเขานี่ บ่ผ่านครับพี่น้อง บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่านก็ปล่อยครับ ไปฆ่าไปกินมัน เดี๋ยวมันก็หาหม่องนอนครับ ดิ้นครับฉี่น้อย บ่ขันจักเทื่อ ครับ ตัวนี้บ่ขันจักเทื่อครับ เป็นอิสระแล้วไป แล้วพอ ผู้สาวแถวนี้ปุ่น วันนี้อยู่วนแถวนี้ปล่อยออก นะครับซุ่มขันสวดๆอยู่กับผมปล่อยออกครับพี่น้อง ผมปล่อยออกจากนี่นะครับปล่อยออกจากบ้านนี่พอได้มากวนกัน นะครับ นี่ครับคือนกบ่พานพี่น้อง ครับนกบ่พานกับปล่อยครับผม จับเบื้องเหนียงแล้วเฮียก็บ่ค่อยกินจอยครับจอยอยู่ เอ้ นกเขาว่า ผมก็สังเกตเบิ่งอยู่ครับว่า ดิ้นพาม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  โตมันสิเลี้ยงง่ายก็บ่ก็บ่โดนเด้ครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็ขันเด้ ตัวนี้เลี้ยงเป็นเดือนก็สิเข้าสองเดือนแล้วยังบ่ได้ยินเสียง ครับพี่น้อง เอาครับบ่ได้ต่อนกหรอกครับช่วงนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ต่อนกครับเฮ็ดคลิปสั้นๆพอให้พี่น้องได้คลายความคิดฮอดนะครับ คลายความคิดฮอดคิดถึงครับผม พอได้มีมีคลิปให้เบิ่งนะพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดงานหยังมื้อครับเดี๋ยวสิฝากว่าผมเฮ็ดงานหยังพี่น้องแบบเบิ่งคร่าวๆครับผม เฮ็ดงานครับผมมื้อนี้เฮ็ดงาน เอาครับไปติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องว่าผมเฮ็ดงานหยังครับ คร่าวๆให้เบิ่งครับช่วงนี้ช่วงโควิดครับผม ช่วง พักรักษาตัวรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับผม อยู่ไสก็ เจอวิกฤตนี้กันหมดครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ทุกคนทุกท่านเนาะครับที่รับช่องผมช่อง Jassada Sangdee ครับผม เอาครับ จังใดก็ขอฝากติดตามเลยเด้อครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าช่อง Jassada Sangdee ครับพี่น้อง บ่ไปเลย เอาครับผมขอแรงน้ำหรอครับสิหาหม่องนอนนะมั้งต้นไม้หน้าบ้านกันลงนอนได้เลย โอเคครับจะในคลิปนี้สั้นๆเนาะพี่น้อง คลายความคิดฮอดคิดถึงกันครับผม ผม Jassada Sangdee ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ